สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาทำ API ใน Node.js กันนะครับ เราจะใช้ Express MySQL นะครับ โอเค เริ่มกันเลยเพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับ ก็ให้คุณผู้ชมสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาครับ พิมพ์ชื่อ API ก็ได้ครับ แล้วเปิดเข้าไปในโฟลเดอร์ครับ หลังจากนั้น เลือกที่ด้านบนตรง path ตรงนี้พิมพ์ cmd ครับให้ enter มันจะเปิด command line ขึ้นมา ให้เสร็จแล้วให้คุณผู้ชมพิมพ์โค้ดเป็นวรรค dot enter ครับ มันก็จะเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมานั่นเองใน VS Code พอเสร็จแล้วเราจะมาติดตั้งแพ็กเกจที่ต้องใช้กันก่อนนะครับ ผมจะสร้าง new terminal ขึ้นมานะครับ กดที่ terminal แล้วก็ new terminal ขึ้นมา ให้พิมพ์ npm install express ลองติดตั้งไว้ก่อนตัวแรก ถัดมาตัวที่ 2 ที่เราจะติดตั้งนะครับ ก็พิมพ์ npm install เหมือนเดิม mysql ครับ และตัวสุดท้ายที่เราจะต้องติดตั้งเป็น body parser มั้ง แล้วก็ติดตั้งครับ เพียงเท่านี้แพ็กเกจของเราก็ครบแล้วดูที่ package.json ได้เลยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ถัดมาเราจะมาสร้างไฟล์ ผมจะสร้างไฟล์ชื่อ server.js ครับ เราจะมาสร้าง http server กันในเจ้าตัว node js กันก่อน ง่ายๆครับ ให้คุณผู้ชมสร้างตัวแปรขึ้นมาเป็นตัวแปร constant เนาะเป็น express ละกัน เราจะดึง express import express เข้ามาก่อนนะครับ เราก็พิมพ์ เรา import express เนี่ยมาเก็บไว้ในตัวแปร express แล้ว อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวแปร แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ คุณผู้ชมถนัดในการสร้างแบบไหนก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะอยากให้คุณผู้ชมดูว่าเราจะศึกษาหาข้อมูลจากไหน เราลอง search เข้าไปใน Google ก็ได้ครับ ก็พิมพ์ express create server ครับ create เขียนผิดไม่เป็นไร เจอเหมือนกันครับ นี่มันจะมี express.com ที่เป็น example นะครับ จะเห็นได้ว่าเขามี express นี่เลย เนี่ยครับ express แล้วก็ app นะ port แล้วก็ run ตัวเซิร์ฟขึ้นมาเลยนะครับ แต่ว่าทีนี้ผมอาจจะใช้เจ้าตัว HTTP เข้ามาคู่ด้วยนะครับ ไม่ได้จบที่ express อย่างเดียวนะ อ่ะ เราก็จะสร้างตัวแปร express มาแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะ ง่ายๆนะครับ แต่อันนี้เราจะใช้เจ้าตัว HTTP ด้วยนะฮะ อ่ะก็เป็น express แล้วก็อีกตัวแปรหนึ่งผมจะสร้างเป็นตัวแปรแอปนะครับ ตัวแปรแอปเท่ากับ เรียกใช้ตัว express เลยครับ เก็บไปในตัวแปรแอป เสียงผมอาจจะไม่ค่อยดีนะก็ตัวแปรถัดมาก็เป็นตัวแปร ขอเป็นตัวแปร HTTP แล้วกันครับเว้นวรรคเท่ากับดึงเจ้าตัว HTTP นี่ไม่ต้องติดตั้งแพ็กเกจอะไรนะครับ เพราะว่ามันในนี้มาให้อยู่แล้วนะ มันมีมาให้อยู่ในตอนที่เราติดตั้ง Node js อยู่แล้วนะครับ เราก็ดึงเจ้าตัว import http เข้ามานะครับ แล้วก็จุด create server นะครับ แล้วก็นำ express เนี่ยเข้ามาใช้ใน HTTP ของเรานั่นเอง พอเสร็จแล้วนะครับ เรา create server แล้วคำสั่งพวกนี้เสร็จแล้วเราก็จะมากำหนดพอร์ตให้มันนะครับ ก็จะเป็น http listen แบบนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ตของเรา พอร์ต 3,000 แล้วกันนะ แล้วก็ตรงนี้ผมจะเขียน console.log ก็จะเราจะ print ข้อความคำว่า http localhost port 3,000 นะครับ พอเสร็จแล้วเราจะสร้างสิ่งที่เรียกว่านี่เลย คัดลอกมาครับ route หน้าแรกของเราส่งข้อความคำว่า hello world ออกไปแสดงนะครับ บนหน้าเว็บ เสร็จแล้วเราก็ทำการกดที่ terminal นะครับและ new terminal ใหม่ จริงๆ มันมี terminal เดิมอยู่ด้วยแหละ นี่ตรงนี้ไม่เป็นไรเรา new ใหม่เลยครับ เราพิมพ์ node เว้นวรรค server js enter ดูครับ ตอนนี้ไปที่พอร์ต 3,000 แล้วกด control แล้วคลิกนะครับ มันก็จะเด้งเปิด ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นได้ว่ามีคำว่า hello world แสดงขึ้นมาบนเว็บไซต์แล้ว พอเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่เจ้าตัวโค้ดของเรา เราจะทำการ ลอง return ค่าออกไปเป็น JSON นะครับ ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ผมจะสร้างขึ้นมาอีกอันหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ไปคลิกมาด้านล่างนะครับ เป็นคำว่า JSON นะครับ เราจะทดสอบดู แล้วตรงนี้นะครับ เราจะส่งข้อความจะเป็นมันจะมี request กับ response นะครับ เราจะใช้ response นะ dot status นะครับส่ง status ไปเป็น status 200 นะครับ ก็คือ status ปกติ dot send นะครับ dot send แล้วก็เราจะส่งออกไปเป็น JSON นะฮะ ก็จะเป็นมี status ละกัน status เท่ากับอะไรเดีย success แล้วกันนะครับ ลองดู แล้วก็มีอีกช่องหนึ่งก็เป็น name แล้วกัน ก็ส่งคำว่า Tom ลงไป ประมาณนี้ และเราก็เปิดที่ terminal ใหม่นะครับ เมื่อกี้ terminal ถูกปิดไปแล้ว กดเหมือนจะรันอยู่นะตอนนี้เดี๋ยวเราปิดไปก่อน แล้วก็พิมพ์ node server.js enter นะครับ กด control ครับ แล้วก็คลิกที่ลิงก์ตรงนี้พอจะเด้งเข้าหน้าเว็บขึ้นมานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าแรกนะครับ ก็คือ path slash ธรรมดานะครับ ถัดมาเราจะใส่เป็น slash json นะครับ enter มันจะเห็นได้ว่ามันจะ return ค่าออกมา response นะครับ response เนี่ยมีค่าออกมาเป็นตามที่เราเขียนไว้ตามนี้นะครับ เป็น JSON ทีนี้เราก็จะเอาไปทำระบบอื่นๆต่อได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนจาก get นะครับ เป็น post ดู post นะครับ และเราจะเปิดโปรแกรม Postman กัน เดี๋ยวเราก็จะเปิดโปรแกรม Postman กันนะครับ แนะนำให้คุณผู้ชมไปติดตั้งนะ เพื่อทำการทดสอบ API ต่างๆ นะครับเราลองกด F12 ที่ตัวหน้าเว็บเราซิว่ามันเป็น JSON จริงหรือเปล่า ดูที่เจ้าตัว จะเห็นได้ว่าตรงนี้เป็น JSON แหละ โอเค เราลองทดสอบกันนะครับ กด new ตรงนี้นะ แล้วก็เป็น HTTP request นะครับ เสร็จแล้วเราเลือกเป็น post นะ แล้วก็นำลิงก์ตรงนี้มาใส่นะครับ ปึ๊บ เราเปลี่ยนตรงนี้เป็น post ก่อน พอเปลี่ยนเป็น post แล้วเราก็ต้องปิดเซิร์ฟนะครับ รันใหม่ ชึบ enter ทดสอบการยิง API ในการ send ดูนะครับ เห็นได้ว่ามัน return ออกมาเป็น JSON ปกตินะครับ มีอีกอย่างหนึ่งปกติเราใช้ send ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็น JSON ก็ได้นะครับ มีค่าเท่ากัน เหมือนกันนะครับ ลองใช้ Postman ยิงดู ชึบ เหมือนกันนะครับ ข้อมูลที่ได้ไม่แตกต่างกัน แต่นี้ document type จะตรงมากกว่านะครับ กด F12 ดู หรือเหมือนกันผมก็ไม่มั่นใจ โอเค เอาไว้ว่ามันเหมือนกันเป๊ะเลย แล้วทีนี้มันบอกว่าอะไรเอ่ย มันเปิดไม่ได้นะครับ มันเปิดไม่ได้เพราะว่า JSON ผ่าน JSON ตรงเนี้ยมันเราให้เป็น post ใช่ไหม ถ้าไม่ได้ยิงข้อมูลไปแบบ post นะครับ ก็คือเราเอามาใส่ใน URL บนเว็บเนี่ยมันเป็น get นะครับ มันยิงไม่ได้ เราจะต้องยิงผ่าน post เท่านั้น โอเค ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราจะทำการเชื่อมต่อฐานข้อมูลกัน แล้วก็นำข้อมูลออกไปใช้งานนะครับ ก่อนที่จะทำสิ่งอื่นสิ่งใด ผมแนะนำให้เปิดโปรแกรม XAMPP ขึ้นมาก่อน อย่าลืมติดตั้งโปรแกรม XAMPP ด้วยนะครับ แล้วก็ Start Apache และ MySQL ครับผม ก็ Start ปกติ พอเสร็จแล้วให้กดที่ Admin ตรง MySQL นะครับ มันจะเด้งหน้าเว็บที่เอาไว้จัดการฐานข้อมูลขึ้นมา เป็น PHP MyAdmin นะ ถ้าเราจะตั้งเจ้าตัวโปรแกรม XAMPP เนี่ย มันจะได้ Apache ที่เป็นของ PHP และ MySQL มาด้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะสร้างฐานข้อมูลนะฮะ ผมจะตั้งชื่อว่า test data แล้วกันครับ แล้วก็เสร็จแล้วกดเลือกการเข้ารหัสภาษาของฐานข้อมูลนะครับ การเข้ารหัสฐานข้อมูล แล้วผมเลือกเป็น UTF-8 Unicode ครับ กด create พอเสร็จแล้วเนี่ยให้คุณผู้ชมสร้างตารางนะครับ ผมจะสร้างตาราง member ขึ้นมานะครับ มี ID 1 ช่องและช่องที่ 2 เป็นชื่อผู้ใช้ครับ ช่องที่ 3 เป็น name มีประมาณ 3 อันนะครับ ประมาณนี้หรือเป็นชื่อพนักงานดี เป็นชื่อนามสกุล ID 1 และ 1 คือชื่อ 1 คือ ID 2 คือชื่อ 3 คือนามสกุล 4 คือเงินเดือน โอเค มี 4 อันนะครับ ก็เลือกไปเลข 4 ช่องกด create ครับ ก็จะมีMID นะครับ M F name ครับ ML name และ M salary โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ผมจะเลือกเป็น int ปกตินะครับ 11 เลย ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ วาชา 255 ไปก่อนนะครับ ไอฐานข้อมูลตรงนี้เนี่ย ผมแนะนำให้คุณผู้ชมตั้งประเภทข้อมูลให้มันดีๆนะครับ สมมติชื่ออย่างเงี้ย ชื่อจริงเนี่ย คนใครเขาจะไปพิมพ์ชื่อตัวเองถึง255 ตัวอักษรกัน มันก็อาจจะมีนะ แต่ว่าส่วนมากมันก็ไม่มีนะครับ นามสกุลก็เหมือนกัน L name โอเค salary นี่ผมจะให้เป็นfloat นะครับ float int คือรองรับตัวเลขนะครับ float ก็ตัวเลขเหมือนกัน แต่เป็นตัวเลขจุดทศนิยมนั่นเอง Int นี่ผมจะให้ id เนี่ยเก็บเป็นตัวเลขครับ แล้วก็ ตั้งเป็น auto increment ครับ แล้วก็เลือกเป็น primary key ด้วยเป็นคีย์หลัก ส่วนทุกอย่างที่เหลือก็เสร็จแล้วกด save ครับ เราก็สร้างฐานข้อมูลมาแล้ว เราดูที่แต่ละช่อง ก็จะมีช่อง MID MF name ML name และ M salary เดี๋ยวผมจะ insert ข้อมูลเข้าไปก่อนนะครับ มีชื่อจริง tomato นามสกุล fire แล้วก็เงินเดือน 5,000 นะครับ น้อยไปไหม 15,000 แล้วกัน อันนี้คนแรกนะครับ กด go ไปก่อน ตอนนี้ก็มีข้อมูลของนาย ID ที่ 1 นะครับ Tomato Fire เงินเดือน 15,000 นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำออกมาแสดงนะครับ โดยการเราจะต้องเชื่อมต่อฐานข้อมูลก่อนนะครับ ให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการพิมพ์ตรงนี้นะครับ พิมพ์ const สร้างตัวแปรนะครับ แล้วก็ connect เท่ากับ mysql dot create connection นะครับ แล้วก็วงเล็บ แล้วก็เป็น JSON แบบนี้ เป็น object นะครับ ไม่ใช่ JSON โอเค เจ้าตัวแปร connect นะครับ ผมตั้ง connection ดีกว่า connection แล้วก็ตัวแปรอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราต้องดึงมาเราลืมดึง MySQL มาใช้นะครับ MySQL เท่ากับ require MySQL ผมลืมบอก เดี๋ยวนี้เจ้าตัว MySQL ธรรมดาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็จะเราอาจจะถอนติดตั้งแพ็กเกจก่อน npm uninstall MySQL โชถอนติดตั้งแพ็กเกจตัวนี้นะครับ แล้วเราจะใช้เป็น MySQL 2 นะครับ ก็พิมพ์ npm install MySQL 2 ตัวนี้น่าจะดี ผมเห็นเขาใช้กันเยอะ ก็เลยใช้ตัวนี้แหละ เสร็จแล้วก็ create connection connection ของเราก็เป็น host host ของเราก็จะเป็น localhost นะครับ localhost แล้วก็ user ครับ user เป็น root ครับ ถ้าใช้ XAMPP เนี่ย user จะเป็น root ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้เปลี่ยนนะ แล้วก็รหัสผ่านครับ รหัสผ่านไม่จำเป็นต้องมี เพราะว่าเจ้าตัวโปรแกรม XAMPP มันไม่ได้ตั้งรหัสนะครับ ก็ไม่ต้องใส่ เราใส่ชื่อ database ไปเลย db name นะครับ database อย่างนี้ครับ ก็ชื่อ database ของเรา ชื่อฐานข้อมูลของเรานะ ชื่อว่า test data test underscore data แบบนี้นะครับ เพียงเท่านี้เราก็เชื่อมต่อ เจ้าตัวฐานข้อมูลเรียบร้อยแล้ว MySQL ตรงนี้ตั้งชื่อผิดนะครับ โอเค create connection แล้ว เสร็จแล้วเราจะดึงข้อมูลออกมานะครับ โดยใช้ เป็น get หรือเป็น post ดีลองในเวอร์ชัน get ก่อน ดึงข้อมูลทั้งหมดออกมาเป็น JSON แล้วกันครับ ผมก็จะเอาตัวแปร connection ตัวนี้นะครับ connection dot query ครับ แบบนี้ แล้วก็ select star from member ครับ นี่เราก็เลือกข้อมูลทั้งหมดจากตาราง member ครับ พอเสร็จแล้วเราก็นี่เลย เป็น arrow function ละกันครับ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ ใน arrow function นี่ก็จะมีตัวแปรที่เก็บค่า error ตัวแปร result แปร result แล้วก็ตัวแปร fields นะครับ ตัวแปร fields แล้วลองส่งข้อมูลออกไปเป็น JSON ดูนะฮะ ก็จะเป็นตัวแปร response dot json แบบนี้ก็ได้ครับ ลองเอาตัวแปร result เนี่ยข้อมูลทั้งหมดเนี่ยส่งออกไปเป็น JSON ดูนะครับ แล้วก็เพื่อความมั่นใจว่ามันจะไม่ error นะครับ ผมแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ย ให้คุณผู้ชมนะครับกำหนด ให้เจ้าตัวexpress ของคุณผู้ชมเนี่ย อนุญาตให้ใช้ JSON ก่อนนะครับ ง่ายๆ คุณผู้ชมก็พิมพ์ app.use แต่จริงๆมันก็ใช้ได้แหละ แต่เพื่อไว้ก่อน ก็จะเป็น app.use express json นะครับ ก็คืออนุญาตให้ใช้ JSON ได้ ประมาณนี้เลย โอเค เสร็จแล้วเราก็ return ค่าออกไปเป็น JSON แบบนี้นะครับ อาจจะใส่เป็น status อย่างนี้ก็ได้ครับ คัดลอกตรงนี้มา แบบนี้ JSON แล้วก็เอาข้อมูลตัวแปร result ใส่เข้าไปแทน ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วก็ run node clear ก่อน node server js enter ดูครับ จะเห็นได้ว่า error error เพราะอะไรเรามาดูกัน จะเห็นได้ว่ามันไม่หาเจ้าตัว MySQL ไม่เจอ เพราะว่าเราเปลี่ยนเป็น MySQL 2 แล้วใช่ปะเราจะต้องใช้ MySQL 2 นะครับ แล้วก็รันใหม่ clear ก่อน server dot เรียบร้อยครับ กด control เปิดไปที่ลิงก์นี้ จะเห็นได้ว่าข้อมูลของผู้ใช้คนนี้แสดงออกมาแล้วนะครับ ของถ้าสมมุติเรามีข้อมูล 2 คนล่ะ ลอง copy เพิ่มนะครับ เป็น tomato fire 2 มีเงินเดือน 30,000 ครับ กด go ไปแล้วก็ refresh จะเห็นได้ว่ามีข้อมูลของ 2 คนแล้วครับ ง่ายๆ แค่นี้เอง โอเค เราได้แล้ว เราลองใช้เปลี่ยนเป็นเอาตรงเนี้ยไปไว้ในนี้ครับ เราลองให้มันโพสต์ข้อมูลออกมาดูสิแบบเอาไปใช้ในเฉพาะโพสต์เท่านั้นนะครับ เป็น all ดึงข้อมูลทั้งหมดนะครับ ออกมาเป็นใน path all นะครับ คัดลอกตรงนี้ไปใน postman นะครับ ชึบ แล้วก็ slash all ก็ได้เหมือนกัน ถ้าเป็น get จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้นะครับ ไม่สามารถใช้งานได้ เราอนุญาตให้ใช้แค่ใน post เท่านั้น ก็จะเป็นข้อมูลออกมาประมาณนี้ครับ โอเคนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำให้ครบทุกอันนะครับ ก็จะเป็นเราจะใช้ที่โพสต์ทั้งหมดเลยเพื่อความปลอดภัยในระดับหนึ่ง ตอนนี้เรามี all แล้วนะครับ เราถัดมาจะมี single นะครับ single โอเค เราจะดึงข้อมูลแค่หนึ่งคนออกมาแสดงนะครับ แต่ว่าใน single เนี่ยเราจะต้องมีรับ body parser มาด้วยนะครับ ก็ง่ายๆ ให้คุณผู้ชมนำดึง body parser เข้ามาใช้งานในระบบนะครับ เราก็ดึงออกมาก่อน const สร้างตัวแปรขึ้นมา 1 ตัวนะครับ แล้วก็พิมพ์ body parser แบบนี้นะครับ แล้วก็เท่ากับ require ก็เป็น body ขีด parser ซึ่งเราติดตั้งไว้ในเจ้าตัว package.json แล้ว body parser ตรงนี้ คัดลอกตรงนี้มาพิมพ์ก็ได้นะครับ ถ้ากลัวผิดนะเสร็จแล้วเราก็จะต้องทำให้ระบบเจ้าตัว express ของเราเนี่ยอ่าน body parser นะครับ ก็พิมพ์ app.use แล้วก็นำเจ้าตัว body parser เข้าไปใช้งานนะครับ ง่ายๆเลยก็แค่พิมพ์ ตัวแปร body parser json ครับหนึ่งตัวแล้วเผื่อเราได้ใช้สร้างไว้ก่อนแล้วก็ app.use อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น body parser dot url encode เจอพอดี มันสแกนหาให้เลยเว้ย เอาเรื่อง เสร็จแล้วก็ตั้งค่าให้มันสักนิดนึงเป็น extend นะครับ อันนี้ผมหามาจากเน็ตนะ extend เท่ากับ true นะครับ โอเค extended เท่ากับ true เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะลองแบบเวอร์ชั่นที่ไม่มี body parser ให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหนนะ สมมติว่าผมจะดึงข้อมูลของใครสักคนมาใน request ตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้ผมอยากจะดึงข้อมูลจาก body นะครับ เป็น post นะ ก็จะเป็น rest id นะครับ เราจะดึงจาก id ใช่ป่ะ ก็เป็น request body id แบบนี้นะครับ แล้วก็นำ id เนี่ยมาค้นหานะครับ where mid เท่ากับ แบบนี้ดีกว่า เปลี่ยนตรงนี้สักนิดนึงนะครับ เราจะได้เอาตัวแปรมาใส่ได้ เท่ากับ id แบบนี้ฮะ แล้วก็ result ที่จะดึงออกมาก็จะถูก run ออกไปแสดงในตัวแปร JSON ตรงนี้ใช่ไหม แต่ทีนี้ถ้าไม่มี body parser นะครับ ลองดูนะ ลองดูครับ ผมจะอยู่ที่ single ใช่ไหม path single ผมจะส่งคำว่า body ไปนะครับ ผมจะส่ง body เป็น from URL encode นะครับ ไป แล้วก็เป็น key เป็น id นะครับ id เท่ากับ 1 แล้วกัน เราจะดูคนที่เป็น id 1 แล้วก็กด send ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันแสดงอะไรออกมาครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะลองปิดโค้ดตรงนี้ แล้วลอง print console.log ออกมานะครับ หรือจะเป็น app.send ออกมาก็ได้นะครับ App.send เอาตัวแปร request body มาใส่ แล้วก็ลองอีกรอบครับ แล้วก็ลองไปปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไม่มีอะไรเลย ลอง .id ดู .id มันมีอะไรหรือเปล่า ลองเป็น 1
มันคือเลขบรรทัดนะครับ
ลองเปลี่ยนเป็น id 2ซิไป id 2
นี่ครับ มันก็มีแค่เลขบรรทัดเท่านั้น
มันก็บั๊กใช่ไหม ก็เป็นว่าเราก็จะต้องใช้เจ้าตัว body parser นะครับ ทดสอบดู body parser ช่วยอะไร เดี๋ยว console.log ออกมาก็รู้เอง โอเค ลอง id 1นะฮะ ชึบ มันจะเป็น id 1ออกมา แถวที่ 1 มี id 1ออกมา id 10 นะครับ ก็แสดง id 10 ออกมา ประมาณนี้ครับ เราก็เอาข้อมูลเนี้ย ตรงนี้ของเรานะครับ ไปใช้งาน เราเก็บเจ้าตัว id เนี่ยไว้ในตัว ID แล้วก็ดึงออกมา ลองดูนะครับ id 1 ชึบ เห็นได้ว่าตัว id 1 แสดงออกมาเป็น Tomato Fire แล้วก็ id 2 นะฮะ ก็จะเป็น Tomato Fire 2 ประมาณนี้ครับ โอเค